หนึ่งสอง บิดอีกทีนึง โอเคครับผมเชิญเลยครับ
แน็กมา เอามาเลยครับ
อ่าโอเคพร้อมครับโพสโพสมาเลยโอเคดีครับ หนึ่งเจ็ดห้าไปอันหนึ่ง อ่าดีพร้อม ขอบคุณครับป่าเชิญเลยครับ
อ่ะสกายมา
อ่าเท่ๆมาเลยครับผมพร้อมจะหนึ่งสอง
เอาเท่ๆเลยลูก
ดีอ่าหนึ่งสองดีแป๊บหนึ่งหนึ่งสอง โอเคเรียบร้อยครับมาขอบคุณครับ
อ่ะคนต่อไปมา
ต่อเลยต่อเลย
น้องกล้องใช่ไหม
ครับ
น้องกล้องมา
พร้อมครับหนึ่งสอง มานิดเดียว ว่าอีกอ่าบิดตัวอีกนิดนึง โอเค ขอบคุณครับเชิญครับ
อ่ะคนต่อไปน้ำอูนน้ำอูนเสร็จยัง สกายไปแล้วไปอีก
มาสแตมป์กันเลยไปก่อน
สาวๆได้ยัง อ่าได้แล้วมา
อย่าเพิ่งไปไกลนะเดี๋ยวพี่ถ่ายรวมเลยทีเดียว ดีหรือเปล่าวะหรือว่ารอพี่แหม่มอ่าพร้อมครับ ได้จ้ะมาขึ้นตัวโพสได้เลยบิดนิดนึงสวยๆจ้ะ
อืม น้ำอุ่น
โอเคขอบคุณครับ เชิญจ้า ขยับกระโปรงนิดนึง โอเคพร้อมจ้ะหนึ่งสองสาม อ่าขึ้นตัวหนึ่งสองสามโพสมือหน่อยนิดนึงอะไรได้
อ่าได้หมดเลยครับ
โอเค หนูหนูจับแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวจะปิดฉากโอเคพร้อมครับหนึ่งสองสาม ดูสายไมค์ต่อด้วยนะตรงนี้ เชิญครับ
คนต่อไปครับ น้องน้ำอูน
อ่าพร้อม ได้ครับหนึ่งสองสาม ช็อตหนึ่งหนึ่งสอง โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคนต่อไป
มีไหมเอ่ย
บอสครับ ถ่ายรูปครับ
ครับ
บอส ของพี่บิ๊กมาบิ๊กเชิญครับแล้วก็รวมใช่ไหมพี่ตั๊ก
ได้ครับ
ครับ
นะพร้อมครับผมหนึ่งสองสามดีเลยครับ
นั่งรอสิ
ขออีกสักหนึ่งท่านะครับ
โดนไหม
จะมีจับกล้องก็ได้หรืออะไรก็ได้โอเคดีครับ
ไม่ให้
เรียบร้อยครับ
โอเคครับมาเดินเข้าผมจะรวมใช่ไหม
เกียวมิวสิกนะ
ใช่ครับ
ยังมีธุรกิจอื่นๆ เดี๋ยวเราจะได้คุยกันในลำดับต่อไป ขออนุญาตแนะนำตัวเองทีละคนเลยถ้าให้พี่หนุ่มจำน่าจะจำไม่หมด เชิญเลยค่ะ
ที่หนึ่งครับ
สแตมฉันจำสแตมได้สแตม
ดีใจจังเลย สวัสดีค่ะ น้องสแตมโตเกียวมิวสิกค่ะ
น้องน้องสแตมต่อมาค่ะแอนนี่
สวัสดีค่ะ น้องแอนนี่โตเกียวมิวสิคค่ะ
นี่ถัดมาครับ
สวัสดีครับแน็กรุ่นโตเกียวมิวสิคครับ
น้องน้องแน็ก
แน็ก
แน็กแน็กทางนู้นเลยครับ
สวัสดีครับน้องสกายโตเกียวมิวสิคครับ
สกาย
สวัสดีครับ น้องยูริโตเกียวมิวสิค
ยูริที่ร้องเพลงให้เราฟังเมื่อสักครู่นี้ ชื่อเพลงอะไรยูริจ๋า
สุนทรภู่ครับ
สุนทรภู่เลย
ครับ
อ่ะถัดมาครับ
สวัสดีครับ น้องน้ำอูนโตเกียวมิวสิคครับ
น้ำอูนชื่อเพราะจังเลยอ่ะน้ำอูนใครตั้งให้ลูก
คุณพ่อครับผม
หนูอยู่เป็นคนจังหวัดอะไร
จังหวัดสกลนครครับ
เอ้าจังหวัดเดียวกัน
อ๋อเหรอครับ
ใช่พี่เป็นคนสกลนคร
พี่แม่อำเภออะไรครับ
พี่อำเภอท่าแร่หนูล่ะ
อำเภออำเภอวานรนิวาสครับ
วานอนอุ้ยตายแล้วคนบ้านเดียวกันเอาถัดถัดมาลูก
สวัสดีครับผมก้องวายุโตเกียวมิวสิคครับ
ก้องวายุนะคะ
ไม่เคยผ่านเวทีตรงไหนเลยครับผมไม่เคยผ่านเวทีไม่เคยขึ้นประกวด ไม่เคยประกวดร้องเพลงครับผม
แล้วหนูร้องเพลงเป็นได้ยังไง
อ่าแม่จะเปิดเพลงลูกทุ่งหมอลำให้ฟังทุกวันทุกวันทุกวันครับผมแล้วก็มันซึมซับไปเองโดยอัตโนมัติเลยครับผม
อืมอืม
อ่าแล้วอ่ามีวันหนึ่งแม่ก็อัดคลิปผมครับผมแบบอัดคลิปลง TikTok อะไรแบบนี้ครับผมแล้วมันเกิดคลิปบูมขึ้นมาแล้วบอสก็ไปเห็นครับผมก็เลยได้เข้ามาในโตเกียวครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
กลายกลายเป็นตอนนี้ตอนนี้ฮอตสุดในค่ายไหมคะ
ก็ก็น่าจะฮอตสุดไหมฮะดูจากหลายๆอย่าง ก็แม่แม่ก็เอ็นดูเขา
เห็นอะไรในเห็นประกายความเป็นดาวอะไรในตัว
จริง ๆ มีทีมงานเปิดให้ดูว่าเอ้ยเด็กคนนี้มันมันน่าเอามาทำนะน่าเอามาทำเป็นแบบศิลปินนักร้องเราจังเลย เราก็เลยใช่เหรอทำไมมันดูทรงน่ากลัวจังอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าน้องสมัยก่อนไม่ใช่แบบนี้นะฮะกว่าจะอาบน้ำตัดขนแบบเนี้ยคือ คือใช้เวลาร่วมปีอยู่
grooming
grooming debut อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือก็เห็นวันแรกคือเป็นเป็นผมยาวๆ เป็นทรงเหมือนแบบเด็กแว้นนิดนึง
ค่ะ
ถือไม้เล็กๆร้องเพลงอยู่ทุกอัน
ก็ยังเด็กอยู่เลยหนูอายุเท่าไหร่ลูก
สิบเจ็ดปี
เห็นไหมก็ต้องมันต้องผ่านการแว้น
ใช่ เป็นทรงแบบที่แบบเขาวิ่งฟันกันนะครับ ทีเนี้ยเขาก็ร้องเพลงกับไม้เล็กเขาแหละ ร้องเพลงช้าเพลงเนี่ยอุ้ยไม่เสียงดีจัง เอามาสีต้องมาฟังแน่นอน ก็เลยโทรประสานงานกัน ให้มาก็มา
ปังไหมล่ะ
ก็วันแรกก็ปังเลยคนเข้ากลุ่มปิดถล่มทลาย
เห็นไหมดู อันนี้เป็นเส้นทางในความฝันของหนูไหมลูก
ใช่ครับผม ผมคิดว่าตัวเองอยากเป็นนักร้องอยู่แล้วครับผม แต่ว่าเป็นคนขี้อายครับ เป็นคนขี้อาย แล้วก็ตอนแรกเข้ามาโตเกียวมิวสิกผมก็คิดว่าบอสจะรับผมไหมเนาะผมก็เป็น
ลุ้นลุ้นลุ้น
ใช่ครับผม
ลุ้น
ทรงแบบทรงผมไม่ใช่แบบนี้หน้าตาเป็นแบบบ้านๆครับผม
ชอบไหมอย่างนี้กับอย่างเก่าอันชอบอันไหนมากกว่ากัน
อันเก่าไม่เอาแล้วครับ
ขอบคุณค่ะน้องอูน้องอูครูด้วยหนูหนูเป็นครูที่ไหนลูก
ใช่ครับ อ่าเป็นเป็นอ่าเรียนครูแต่ยังไม่ได้บรรจุครับเป็นช่วงในการฝึกสอนทดลองสอนฝึกสอนอยู่ครับที่อ่าราชภัฏมหาสารคามมหาสารคาม
ค่ะ ค่ะ ความฝันของแน็กคืออะไรทำไมถึงได้เรียนครู
ความฝันความฝันหลักๆเลยคืออันแรกเลยคืออยากเป็นนักร้องอยากเป็นนักร้องชอบเสียงเพลงชอบร้องเพลงชอบเล่นกีตาร์ชอบแต่งเพลงครับ
อือฮึ อือฮึ
แต่มันก็มีความฝันหนึ่งก็คืออยากเป็นคุณครูทีนี้ก็สู้ในเส้นทางการเป็นนักร้องนี่มาค่อนข้างที่จะนานในเส้นทางของสายประกวด
มาที่ไมค์หมดหนี้ด้วย
ใช่ครับหลากหลายรายการเลยครับไม่ว่าจะเป็นอ่าเคยมาไมค์ทองคำครับแล้วก็ไมค์หมดหนี้ครับของ
ค่ะ อือฮึ
Workpoint แล้วก็อีก
ไมค์ทองคำกี่สมัยนะคะแน็ก
ไมค์ทองคำได้รองแชมป์
แอล อี ดี ลงก่อนแอล
โอ้ค่ะ
อี ดี ลงก่อน
แล้วก็ไมค์หมดหนี้ได้ที่หกสิบสมัย
งั้นมาอยู่กับโตเกียวมิวสิกได้ยังไง
ก็คือมีครั้งหนึ่งก็คือได้เห็นทางค่ายโตเกียวมิวสิกตอนช่วงเพลงของอ่าน้องซีแกมกำลังดังช่วงนั้นนะครับแล้วก็เลยได้รู้จักอ๋อนี่คือค่ายเพลงโตเกียว
อืม
ต่อไปเป็นสกายนะ
มิวสิก แล้วทีนี้มีอ่าโอกาสได้มาเจอบอสบิ๊กในรายการอ่าหมอลำไอดอลซีซั่นสอง
อ่า
ใช่ครับมีโอกาสได้อ่ามาร่วมงานด้วยกันนะครับแต่ก็มีเหตุบางอย่างทำให้ไม่ได้แบบร่วมงานกันต่ออะไรอย่างนี้ครับทีนี้เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมบอสบิ๊กผู้ชายคนนี้เป็นคนที่อัธยาศัยดีจังเลยอะไรอย่างนี้ครับเป็นคนที่รู้สึกว่ามีความอบอุ่นในตัวอะไรอย่างนี้ครับแล้วรู้สึกว่าอยาก
ค่ะ อุ้ยมีความอบอุ่นในตัว อยากอยู่ด้วยอ่ะ
<laughs> อ่า
อยากอยู่ด้วยจัง
ใช่แล้วก็เลยรู้สึกว่าอืมตอนนั้นนะความฝันการร้องเพลงมันค่อนข้างที่จะแบบมันแผ่วลงแล้วเพราะว่าเราก็สู้มานาน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการออกซิงเกิลการร้องเพลงการไปต่างๆอะไรอย่างนี้ครับจนรู้สึกว่าเอ๊ะอยากลองสักครั้งจังเลยอยากมาฝากความฝันฝากสิ่งที่เราฝันแรกๆไว้กับผู้ชายคนนี้อีกจังเลยนะครับก็เลยได้ติดต่อแล้วก็สมัครมาเป็นนักร้องของทางโตเกียวมิวสิก
อือฮึ ถ้างั้นมันเป็นหนึ่งฝันที่ประสบความสำเร็จสำหรับ